รัสเซียออกมาประกาศข่าวใหญ่ข่าวดีข่าวสำคัญอีกหนึ่งข่าวนะคะ นั่นก็คือการที่สามารถทวงคืนลูฮันนะคะ ได้กลับคืนมาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วล่ะค่ะ ประกาศโดยท่านผู้ว่าเลยนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ค่ะ ปูตินก็ได้สั่งประชุมผู้ว่าทั้งสี่แคว้นเลยนะคะ มาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ทิศทางความเป็นอยู่ต่างๆของประชาชนนะคะ เพื่อที่จะให้มีคุณภาพชีวิตที่ทัดเทียมเท่าเทียมกับชาวรัสเซียเลยนะคะ ให้อิ่มปากอิ่มท้องหลังจากที่ไม่อิ่มปากอิ่มท้องมาอย่างยาวนานนะคะ ต่อไปก็จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ การรักษาโรงพยาบาลสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐาน การอยู่การกินที่ดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพุ่งเป้าไปที่ดอนบาสก่อนค่ะก็สำหรับที่ลูฮันเนี่ยนะคะ สามารถทวงคืนมาได้สำเร็จเนี่ยก็เรียกได้ว่างานหินทีเดียว เพราะว่าเป็นพื้นที่ป่าไม้นะคะ แล้วก็ติดแม่น้ำด้วยค่ะ แต่ถึงจะหินยังไงนะคะ รัสเซียก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ในที่สุดละค่ะ